พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมขึ้นเครื่องแล้ว ทางขึ้น เจ๊นำหน้าเลยเจ๊ เจ๊นำหน้าเลย พร้อมพี่น้องป้ากบ อู้ ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก อ๋อต่อ โอ้ สียังตาเนี่ย อุ้ย โอ้ทางยางก็นิ่มดีพี่น้องเลย ขึ้นเครื่องกันแล้ว ป้า เออมันก็ล่ำบ่ค่อยแบบใหญ่เนาะ หมากผัดมันโคตรใหญ่เลยว่ะ อู้เย็นดี โอ้ขึ้นเครื่องครั้งแรกพี่น้อง ป้าจ้ะ ใช้ลูกพี่เนี่ยผมเห็นบ่ลูกพี่ <laughs> ต่อคิวอีกแล้ว ใหญ่มากเลย ฮะ ใช่ไหม ลูกพี่นั่งยังอ่ะ ลงมายัง อ๋อยังไม่ได้แสดงว่าเราไปก่อนตัวเนี่ย อ๋อคันนี้น่าจะเร็วก่อนนะ อ๋อใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยพี่น้องมาพัดมันบักใหญ่นะ โอ้ย ดีใจพี่น้อง สิดีใจหรือตกใจเนาะถ้าเบิ่ง <laughs> ความรู้สึกตอนนี้เป็นไง ตอนนี้ก็เช็คเนาะพี่น้องก่อนขึ้นเครื่อง โอเคพี่น้องเพิ่นก็สิบ่ให้ถ่ายนะพี่น้องตอนขึ้นเครื่องพอกันอีกที ไหนอันนี้เหรอ อ๋อ พอกันที่กรุงเทพเป็นเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นกับ มาแถวนั้นบ่ โอ้แสดงว่าพาของมา มีสามสีตัวเนี่ย กำลังมาพี่น้องคันนะกะ โอ้ยตื่นอกตื่นใจเขา โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าพอกันอยู่เครื่องหรือว่าลงเครื่องแล้วกันเนาะ